สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะขอบกระดาน TFEX กับคุณจุยจรนเวทและน้องสาว คนนี้คนเดิมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วัน อ่าศุกร์นะคะสุดสัปดาห์วันที่สี่เดือนกรกฎาคมค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นเอเชียผันผวน กังวลผลกระทบภาษี ศุลกากรค่ะ
ครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เช่นเคยฮะเวลาประมาณบ่ายสองหน้าแฟนเพจ Classic Osiris และทาง YouTube Channel นะครับ มาอัปเดตนะในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกกันเลยนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนนี้สามารถที่จะปิดในแดนบวกได้นะฮะ ดัคเยอรมันบวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซี เอส ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่อังกฤษบวก ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ่อปิดบวกนะฮะขานรับตัวเลขจ้างงานของสหรัฐนะที่ออกมาดีกว่าคาด นะหุ้นกลุ่มธนาคารก็ปรับตัวขึ้นมานะฮะแล้วก็ ประเด็นในเรื่องของความคืบหน้าของข้อตกลงการค้า ระหว่างสหภาพยุโรปกับสหรัฐ นะครับก็มีความคืบหน้าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะฮะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการหรือตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของยุโรปนะฮะที่ประกาศออกมามีฝรั่งเศสเยอรมันยูโรโซนแล้วก็อังกฤษนะครับออกมา ดีกว่าคาดดีกว่าครั้งก่อนหน้ายกภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ปิดในแดนบวก ดาวโจนส์บวก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวก หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะอย่างที่บอกไปนะฮะว่าตัวเลข เอ่อ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐออกมาดีนะฮะ Non Farm Payroll หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง นะครับ ดีกว่าคาดดีกว่าครั้งก่อนหน้า ตัวเลข Jobless Claim นะฮะก็ลดลงนะก็ถือว่าดี ตัวเลขอัตราการว่างงานก็ลดลงจาก สี่จุดสอง เหลือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเอ่อ พี เอ็ม ไอ นะฮะตัดภาคการผลิตออกไปนะของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะฮะก็ออกมาดีกว่าคาด นะครับ ก็เลยส่งผลเชิงบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียวันนี้เปิดมาโดยส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบ สาเหตุก็เพราะว่า เส้นตายนะที่ทางคุณทรัมป์นะฮะขีดเอาไว้ก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนะฮะในเรื่องของเอ่อการขึ้นภาษีศุลกากร มันใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ มีไม่กี่ประเทศนะที่สามารถบรรลุข้อตกลง ดีลนี้ได้ นะครับ ล่าสุดนะก็เป็นเวียดนามที่เราอัปเดตกันไปเมื่อวานนี้ นะฮะส่วนประเทศต่างๆรวมถึงไทยด้วยก็ จ่อคิวครับผม นะฮะก็ต้องเอาใจช่วยทีมเจรจา อยู่เหมือนกันนะฮะว่า เอาให้ได้ นะครับ เพราะถ้าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็ เสียวไส้อยู่เหมือนกัน นะครับว่า เอ่อเรทที่ทางคุณทรัมป์ทางสหรัฐเรียกเก็บเนี่ยนะฮะ จะเก็บสักเท่าไหร่ นะครับ หรือถ้าต่อรองได้ นะครับ ก็ อย่าให้ต่ำกว่าเวียดนามเลยนะฮะเวียดนามสรุปแล้วโดนเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อย่าแย่กว่าเขาเลย นะครับ แล้วก็หวังให้ได้ คุยกัน พ้นเส้นตายนี้ นะครับ วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นเอเชียก็เลยส่วนใหญ่นะฮะอยู่ในแดนลบก็อาจจะแบบกลัวคุยไม่ทัน นะครับ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อเช้านี้นะการใช้จ่ายภาคครัวเรือนของญี่ปุ่น ออกมาดีกว่าคาดนะเพิ่มสูงขึ้นเทียบรายเดือนเนี่ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของฮ่องกงภาคการผลิตนะครับออกมาต่ำกว่าคาดฮะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด จุด สังเกตนะฮะตัวเลข พี เอ็ม ไอ ไม่ว่าจะเป็นภาคผลิตหรือภาคบริการถ้าออกมาในระดับ เอ่อมากกว่า ห้าสิบ จุดนะถือว่าเป็น เอ่อเข้าสู่เขตการขยายตัวนะซึ่งส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิวันนี้นิกกี้เป็นไงบ้างบวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ คอสปีเกาหลีใต้ลบ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไต้หวันลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งฮ่องกงลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถ้าใครได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวนะโอ้โห คือณตอนนี้ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงเนี่ย cancel ตั๋วเครื่องบิน cancel ที่พักนะฮะที่ญี่ปุ่น ณช่วงนี้โอ้โหเยอะทีเดียว นะครับก็อาจจะ กังวลอันนี้เป็น มันไม่ได้มีข้อพิสูจน์ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เอ่อเรื่องก็คือว่ามีนักเขียนการ์ตูนคนหนึ่งตอนแรกเขายังไม่ได้เป็นนักเขียนหรอกเขาฝัน แล้วเขาไม่รู้จะทำไง นะฮะก็เลยเขียนเป็นการ์ตูนออกมาเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ น่าจะสักยี่สิบปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เขาตอนแรกๆขายไม่ดีหนังสือการ์ตูนนะแต่พอเหตุการณ์มันเริ่ม จริงขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นแผ่นดินไหวโกเบอ่ะถ้าถ้าใครเกิดทัน โกเบมีมาก่อนฟุกุชิมะนะครับ เอ่อแล้วก็มีประเด็นเจ้าหญิงไดอาน่าอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะ นะครับ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ แล้วก็ล่าสุดก็โควิด สิบเก้า นะฮะแล้วเขาก็ออก การ์ตูนเล่มใหม่ออกมาเป็นภาคต่อ นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวนะฮะการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะที่จะเกิดขึ้น ที่ญี่ปุ่น นะช่วงเดือน กรกฎาคม นี้แหละ นะครับก็เลยทำให้ โอ้โห นักท่องเที่ยว ลดลงอยู่พอสมควรโดยเฉพาะชาวฮ่องกงที่เอ่อมีความเชื่อเรื่องแนวแนวนี้อยู่แล้ว นะครับ นะซึ่งก็ ก็รู้ไว้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่อย่าตื่นตระหนกตกใจ นะฮะถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ยอมรับแล้วก็อ่ะจะทำยังไงต่อไปก็แค่นั้นเอง นะฮะแต่ช่วงนี้โอ้แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นก็ถี่มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเอ่อแถวแนวเขาเรียกว่าอะไรนะแอ่งกันไซคันไซอะไรสักอย่าง นะซึ่งอยู่ทาง ฝั่งแปซิฟิก นะ วงแหวนไฟ นะครับ วงแหวนไฟนี่ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าขอบแผ่นเปลือกโลก นะแผ่นแปซิฟิกที่ใหญ่ที่สุด นะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวเร็วที่สุดกว่าชาวบ้านเขาด้วย นะครับมันก็เลยทำให้ภูเขาไฟ เอ่อหรือแม้แต่กระทั่งการเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าสึนามิมันจะเกิดขึ้นตรงเอ่อขอบ นะของเปลือกแปซิฟิกเนี่ยค่อนข้างบ่อยแล้วก็รุนแรง นะครับทางการญี่ปุ่นเขาก็เตรียมตัวนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เตรียมตัวนะเขาเตรียมตัวช่วงนี้ก็ซ้อมอพยพกันค่อนข้างบ่อย นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังวันนี้วันศุกร์ คลายเครียดกันสักหน่อยไม่รู้ว่าที่คุยไปนี่เครียดกว่าเดิมหรือเปล่า นะครับ ส่วนตลาดหุ้นอื่นๆไต้หวันลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ห่างเสียงฮ่องกงลบ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ย่านอาเซียนโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนลบนะฮะฟิลิปปินส์เนี่ยลบค่อนข้างเยอะ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ บ้านเราเนี่ยก็ลบเหมือนกันนะแต่ลบไม่เยอะนะครับเซตล่าสุดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองส่วนดัชนี SET ห้าสิบล่าสุด เจ็ดร้อยสามสิบ จุดลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยของเอเชียวันนี้นะครับ ไปต่อกันที่ฟันโฟลกันสักหน่อยเมื่อวานนี้นักทุนต่างชาติขายหุ้นไทยออกมาหกสิบสามล้านบาทไม่เยอะนะฮะค่อนข้างน้อย โอ้แต่นักลงทุนสถาบันครับซื้อเข้าไป หนึ่งพันสามสิบ ล้านบาทรายย่อยขายครับสามวันติดต่อกันแล้วนะครับเมื่อวานขายออกมาแปดร้อยกว่าล้านบาท ไปต่อกันที่เจ้าตัว เซ็ต ห้าสิบ Future โอ้ต่างชาติเมื่อวาน net long นะฮะ หกพันสามร้อย กว่าสัญญาสถาบันก็ net long เช่นเดียวกัน สี่ร้อยยี่สิบแปด รายย่อยอยู่ฝั่ง short ครับ หกพันเจ็ดร้อย กว่าสัญญา ไปดู call option กันบ้างเมื่อวานต่างชาติโอ้ long call ครับสองร้อยหกสิบสัญญา สถาบัน long call เบาๆในขณะที่รายย่อย short call ไปต่อกันที่ put option นะฮะ เมื่อวานต่างชาติ short put เบาๆสถาบัน short put เบาๆในขณะที่รายย่อย long put นะครับ สรุปก็คือรอบที่เราเห็นขึ้นมา สองสาม วันของสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะ รายย่อยก็จะขายแล้วก็ short future ไปดูกลยุทธ์กันต่อครับ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า เอาใน Time Frame Daily ก่อนนะครับเรายังคงอยู่ ขา long นะครับชุดที่ขึ้นมานี้ต้องบอกว่า ดี ไอ บวกยังไม่ได้ตัด ดี ไอ ลบนะครับแต่เราอยู่ฝั่ง long กันไปก่อนแล้วนะครับ Stop Loss ล่าสุดนะครับอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า จุด ในขณะที่ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ก็อยู่ฝั่ง long เช่นเดียวกันนะฮะ Stop Loss เจ็ดร้อยสิบสาม จุด ส่วนสาย trading นะครับ โซนในการเปิด long เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดสองศูนย์ โซน Take Profit เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองแปด อ่ะส่วน option นะถ้าใครมี long call เดี๋ยวติดหยุดเสาร์อาทิตย์นะผมแนะนำเอ่อปิดทำกำไรกันออกมาก่อนได้นะสำหรับใครถือ long call ไว้ นะครับ ถัดไปไปดูทองคำกัน ทองคำเมื่อคืนนี้ปิดร่วงนะฮะจากตัวเลข non-farm ของสหรัฐออกมา สูงกว่าคาดนะตัวเลขภาคแรงงานออกมาค่อนข้างดี นะฮะมันก็ช่วยมันก็ไม่ได้ช่วยนี่มันก็ไป เอ่อลดความน่าจะเป็นที่เฟดจะเอ่อปรับลดดอกเบี้ยนะครับ ทองเรายังอยู่ฝั่ง short stop กดลงมาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ อันนี้คือ time frame daily นะครับ ไปดู GOU ยี่สิบห้า ครับใน time frame daily เช่นเดียวกัน ก็ short นะฮะ stop loss สามสี่ศูนย์เจ็ด ถัดไป time frame สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง short นะฮะ stop loss สามสามห้าเก้านะครับ ส่วนกรอบ แนวต้าน สามสามสี่สี่ ถึง สามสามหกสอง เป้าหมายทางด้านล่าง สามสามศูนย์แปด สามสามสองหก นะครับ Buy at short นะครับ ถัดไป GOU ยี่สิบห้า GOU ยี่สิบห้า ใน time frame สี่ชั่วโมง ขา short stop loss สามสี่ศูนย์เก้า สามสี่ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ โซนแนวต้าน สามสามเก้าสี่ ถึง สามสี่หนึ่งสอง เป้าหมายทางด้านล่างนะครับ โซน สามสาม ห้าแปด สามสามเจ็ดหก วันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะว่า สหรัฐปิดนะครับด้วย วันชาติ ต่อไปมาดู จี เอฟ สิบ คิว ยี่สิบห้า ก็อยู่ฝั่ง short ครับ
สวัสดีครับสารโรจน์ครับ
stop loss ของเขาอยู่ที่
ก็
ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็กดลงมา
อ๋อเรื่องของการตรวจบัญชีอะครับเดี๋ยวผมจะส่งเอกสารไป
ส่วน time frame สี่ชั่วโมงใช้ตัวเดียวกันนะ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ
ตามที่อยู่ ที่ส่งมา นะครับก็คือที่นนท์
Silver โห Silver เราขา short โดน stop ครับผม
ปีแล้วก็ส่งไป
จึงย้ายมาอยู่ฝั่ง long แต่ไม่ค่อยอยากให้ long สักเท่าไหร่นะฮะ แถวแถวโซนตรงนี้ คือสัญญาณเปิด long มาก็จริงนะฮะ stop เนี่ยสามห้าเก้าหกอืม ถ้าเป็นผมผมรอเปิด short รอบใหม่ดีกว่า นะฮะ รอหลุด สามห้าจุดเก้าหก แล้วค่อย follow short ถัดไปฮะไปดู เอฟ เอ็กซ์ Future กัน เยนบาท ยังคง short นะครับ
โอเคส่งเป็นตารางให้ดูเลยแล้วกัน
Stop loss ยี่สิบสองบาทหกสิบเอ็ด ยูโรบาท อยู่ฝั่ง long Stop loss สามสิบเจ็ดบาทสามสิบสองสตางค์
คิว อาร์ code ไปให้
ดอลลาร์บาท
มันจะมี
ขา long ก็ลุ้น stop หลุด low ไปเลยนะครับ stop สามสิบสองบาทยี่สิบแปด
ตามนั้นเป็นไม่
ถัดไปนะฮะเป็น ยูโรดอลลาร์ อยู่ฝั่ง long นะฮะ Stop loss หนึ่งจุดหนึ่งสี่ห้าสอง แล้วก็มี Trailing Stop ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง Bitcoin ฝั่ง long Stop loss หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์ ถัดไปไปดู Single Stock กันครับผม วันนี้บางตัวย่อบางตัวไม่ย่อนะครับ พี ที ที จี ซี ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ Stop สิบเก้าห้าศูนย์ เอส ซี จี พี สิบหกสี่ศูนย์ นะ Stop Loss บี ซี พี จี ห้าบาทหกสิบห้า พี เอส แอล ห้าบาทหกสิบ เค ซี อี สิบเจ็ดหกศูนย์ เอส ซี ซี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สผ หนึ่งร้อยเจ็ดบาท
ได้ปริ้นแล้วก็
เซ็นเทล ยี่สิบสามบาทยี่สิบ บีกริม สิบบาทยี่สิบ เอ โอ ที ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เอช เอ สามบาทแปดสตางค์ ซี พี เอ็น สี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า เจ เอ็ม ที แปดบาทห้าสิบห้า โอ เอส พี สิบสามบาทหกสิบครับผม โอเค ครบถ้วนนะฮะ วันนี้น้องซาวเชิญครับผม
ค่ะ วันนี้น้องซาวอยากจะมาเชิญพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมสัมมนาตารางเดือน seminar in-house สัมมนาเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ ที่บริษัทคลาสสิกออซิลิส ชั้น สิบสอง ห้อง สิบหก อาคารจามจุรีนะคะ ค่ะ เน้นย้ำค่ะ วันที่ แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ อาอาจารย์จุ้ยของเรานะคะ คุณ Jaronvet Saksri นะคะ จะมาคุยกันเรื่อง option trade ได้ทุกสภาวะการนะคะ ค่ะ เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถกดลิงก์ที่น้องสาวแนบไว้ให้ด้านใต้ description ได้เลยค่ะ หรือว่าจะสนใจหัวข้อไหน สามารถกดลิงก์เดียวกันได้เหมือนกันค่ะ แล้วเลือกหัวข้ออ่าหัวข้อที่ท่านต้องการเข้าร่วมสัมมนาได้เลยค่ะ และสัมมนาอีก ครั้งหนึ่งนะคะ Crack T F E X Code นะคะ Candle and Volume นะคะ โดยคุณสยามทองนาคหรืออาจารย์ไผ่นะคะ เราจะเริ่มสัมมนากันวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม บ่ายหนึ่งถึงห้าโมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์ ห้องประชุมเสรีชั้น เจ็ด นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากฟัง อาจารย์ไผ่นะคะ หรือคุณสยามทองนาคคุยกันเรื่อง Crack T F E X Code Candle and Volume นะคะ สามารถลงทะเบียนกดลิงก์ที่น้องซาวแนบไว้ให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ
สวัส สวัสดีคุณยศวัฒน์นะฮะ สวัสดีครับ กลุ่มโรงพยาบาลโดนเททั้งกลุ่มลงมาอย่างต่อเนื่องพี่มองว่าปัจจัยมาจากอะไรฮะ หลักๆเป็นเรื่องของ ลูกค้าตะวันออกกลางครับผม ลูกค้าตะวันออกกลางลดลงครับ ณ ช่วงนี้ตั้งแต่มี เอ่อ เหตุการณ์ความรุนแรงใน ตะวันออกกลาง นะครับ ลงยกกลุ่มนะฮะ ลูกค้าตะวันออกกลางลดลงโดยส่วนใหญ่นะครับ เป็น เป็นปัจจัยนี้แหละ นะครับ สวัสดีคุณทิตาลีคุณณลิส คุณหัว บี พี เอ็น คุณเพนสินี แนวต้าน เอส เอ็ม ดี หนึ่งร้อย เอส เอ็ม ดี หนึ่งร้อย หุ้นไทย เอส เอ็ม ดี หนึ่งร้อย โอ้โห เบรกมา โอ้ อืม ถ้าจะตามตรงนี้เลยก็ ก็ ก็ได้ฮะ stop สามบาทห้าสิบสี่
กลับมาดูกระดาน
stop สามบาทห้าสิบสี่
แล้วก็แล้วก็ช่วงสุดท้าย
แนวต้านตรงนี้
เป็นเรื่องของว่า เกี่ยวกับการใช้ตัวของ
สี่บาทยี่สิบสี่
ไอ option sum เนี่ย ถามว่ามี
แต่ประเด็นก็คือว่า เอ่อ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยอาจจะรอเบรก สี่บาทยี่สิบสี่ แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยรับได้ stop ไม่ไกล สามบาทห้าสิบสี่ ก็ ก็ ก็ได้ ก็ได้ นะครับ ก็ได้ครับ
ก็คือผมผมจะสาธิตให้ดูหน้าจอเลย
แต่ volume มันไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะ อืม ก็เบาๆแล้วกันครับ เอส พี อาร์ ซี แนวต้าน อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่า
โอ้ โซนนี้เลย แน่นๆเลย ห้าบาทแปดสิบ ครับผม
เข้าไปในตามสไลด์ได้ครับผมแต่ว่า
ที ที ซี แอล
ดูหน้าจอจะง่ายกว่าที่จะดูตามสไลด์
หนึ่งบาท แนวต้านนะครับ คุณดา ขอแนวรับแนวต้าน โอ เอส พี แนวต้านแข็งๆเลย สิบเจ็ดบาท แต่ผมว่าชุด ชุดนี้ทั้งหมดน่าสนใจ
แต่ว่าพอที่ไปได้ไปช่วยถามได้ไหมนะครับว่า เออจะ
กรอบชุดนี้ทั้งหมดเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ แนวต้านสำคัญ สิบเจ็ด บาท ตรงนี้นะฮะ สิบเจ็ด บาท คือถ้าทะลุก็คือ follow
เป็นตัวฟรี
แต่ถ้าบอกว่า เอ่อ aggressive หน่อยนะครับ ไม่ต้องรอทะลุก็ได้นะฮะสำหรับ โอ เอส พี ไม่ต้องรอทะลุก็ได้ โซนนี้เป็นโซน แอคคุมทั้งหมดเลยนะ สังเกตจากอะไรชุดล่าสุดเนี่ยจะสังเกตว่า เอ่อ cumulative volume เนี่ยมันมันยก step ขึ้นมานะครับ จากก่อนหน้านี้อยู่ทางด้านล่าง ตอนนี้มันยก step ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบล่าสุดเนี้ยมันก็พอที่จะลุ้นเบรกนะครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
sell climax ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะตรงนี้นะครับ
เออผมผมก็เปิดใจแล้วก็
ชุดนี้ทั้งหมดด้วยเหมือนกันฮะ
ถามว่า
เป็น sell climax นะครับ ก็คือ น่าจะ แรงขายหมดไปแล้ว ตอนนี้ออกอาการ sideway นะ ก็คือ สะสมพลังอยู่ นะฮะ คือสายสาย aggressive หน่อยบอกว่า ฉันไม่รอเบรกสิบเจ็ดบาท ฉันซื้อตอนจังหวะ accum โซน accum แบบนี้แหละ ก็ได้ stop loss สิบสามบาทหกสิบ อ่าแต่ถ้าบอกว่า เฮ้ย เอาชัวร์ๆหน่อยซื้อแล้วปูดเลย ก็ต้องรอเบรกสิบเจ็ดบาท แล้วค่อย follow นะครับ คุณชินจังนะฮะคอมเมนต์ว่า ฮะ นักเขียนการ์ตูน ใช่ เขาฝันครับผม เขาฝัน เขาก็เลยเขียนเป็นการ์ตูน สวัสดีคุณอนันทพัฒน์ คุณชัยวัฒน์ สวัสดีนะฮะ ดอลลาร์บาทน่าจะเป็น sideway กรอบแคบนะครับอาจารย์ หลุดลงไปค่อยลอง อุ้ย ครับผม สวัสดีคุณสุดาด้วยนะครับ สวัสดีคุณจูสัตยาด้วยนะฮะ วันนี้ก็น่าจะ ครบถ้วน นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเกาะขอบกระดาน TFEX พบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ